เนื่องจากอาหารที่เราบริโภคเนี่ยเช่นอาหารเค็มๆอาหารหมักดองต่างๆนะคะอาหารกระป๋องอาหารตากแห้งอันนี้ก็สามารถเสี่ยงเป็นโรคไตได้นะคะ อันนี้ก็สามารถเสี่ยงเป็นโรคไตได้นะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะเกิดโรคไตนะคะเราก็จะเกิดในเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงก่อนเนื่องจากอาหารที่เราบริโภคเนี่ยเกินไปเนี่ยเช่นอาหารเค็มๆอาหารหมักดองต่างๆนะคะอาหารกระป๋องอาหารตากแห้งปลาสลิดไข่เค็มต่างๆพวกนี้นะคะก็ทำให้ร่างกายมีโซเดียมสูงทำให้ความดันโลหิตสูงได้นะคะซึ่งโดยปกติทั่วไปนะคะคนเราเนี่ยนะคะควรบริโภคโซเดียมไม่เกิน สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนไข้มีความเสี่ยงในเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยอาจจะต้องลดลงโซเดียมจำกัดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัมต่อวันได้แล้วก็ในส่วนของโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดในเรื่องของผนังหลอดเลือดเนี่ยเกิดอาการตีบตันได้นะคะส่งผลให้ไตเนี่ยเกิดภาวะขาดเลือดแล้วก็รวมถึงเนี่ยไตทำงานหนักได้นะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการควบคุมความดันโลหิตสูงต่างๆในเลือดนะคะเกิดอาการผิดปกตินะคะแล้วก็ส่งผลให้อาจจะเกิดภาวะช็อกหรือน็อกได้นะคะก็ส่งผลเสียเกิดอันตรายกับผู้ป่วยได้มากค่ะ